เอาครับต้องมาดูกันครับว่า
ขวาแล้วเข้ามาอู้ทุกยกมีความหมายครับมีคะแนนในทุกๆยกให้แฟนๆได้ดูครับเอาเปิดมาแบบนี้ครับโยธินครับไม่รอช้าครับเหมือนกันครับ
โอ้ โอ้โห
เอาครับต้องมาดูกันครับว่าพอโอ้้
โอ ก้านคอ
ก้านคอนานครับของเวทีมวยราชดำเนินครับเตะซ้ายครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็คืนด้วยแข้งขวาครับโยธิน
พยายามใช้ความเร็วแล้วครับโยธินครับ ไฟที่แล้วนะครับในรอบแรกนัดสุดท้ายครับโยธินชนะมาเนี่ยยังวัดอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะว่าชกกันสามยกโอ้ยศอกซ้ายแล้วก็ชกกันตอนที่ทั้งสองคนที่เข้ารอบไปแล้วครับแต่ว่าวันนี้ครับ
หยอกล่อไปเล็กน้อยครับแต่ว่าดูครับเพชรรุ่งเรืองครับอยู่ในเกมของตัวเองไม่สนใจครับ
แข้งขวา โอ้โห
มุ่งมั่นเดินหน้าต่อครับโอ้โหแล้วดูครับโยธินลูกนี้ทำได้ดีครับใช้ความไวครับเนี่ยความเก่าประสบการณ์ครับเตะซ้ายไปทีหนึ่งใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ครับด้วยแข้งขวาแล้วเข่ามาโอ้โดนดักศอกไปทีหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
แต่อยู่ที่ว่าการโอ้โหบุกเข้าไปเนี่ยนะครับ
ถอยไปหาจังหวะถอยไปหาจังหวะกินทีละนิดทีละหน่อยครับแล้วดูฮะโอ้โหนี่ฮะ ลูกนี้ครับโอ้แล้วดูครับดักศอก
โอ้ยศอก
โอ้นี่ก็ชกแบบสบายๆครับโยธินครับ โอ้โหศอกอีกแล้วครับเพชรรุ่งเรือง
โอ้ อ้าวหมัดมาคืน
เอาหมัดมาเหมือนกันครับจังหวะขวางครับบังติ๊บ
แต่ว่ายกนี้เพชรรุ่งเรืองพยายามเร่งขึ้นมาครับดูว่าไม่ จังหวะนี้เสียเหลี่ยมเสียทรงแล้วครับแต่ว่าไม่เสียคะแนนครับของเพชรรุ่งเรืองแต่ว่ายังคงพยายามครับแข้งขวาได้สวยเอายับแย่ไปโอ้โยธินบวกศอกแรกเกือบไปเหมือนกัน
ยังคงเดินต่อเดินแล้วทำได้ไม่ได้มีศอกขวามาทีหนึ่งยังไม่ถึงครับโยธินคุ้มเชิงแล้วดักแทง
เสียบโอ้โห
โอ้นี่ต้องบอกว่ามีลูกพลิกแพงแล้วครับตอนนั้นเพชรรุ่งเรืองครับเพราะว่าหน่อย
เริ่มจะหงุดหงิดแล้วครับเพราะว่าไม่เป็นไปตามแผนแล้วครับเขาเองพยายามท้ารุ่นพี่ออกมาแลกเอาดูดูครับขุนเข่าคำชะโนดล็อกแล้วบินตีเร่งตีครับด้วยครับรายการ RWS โอ้ศอกซ้ายโยธินไม่เป็นรุ่งเรืองนี่แกเดินครับแต่ว่าแกยังทำอะไร
โอ้
ได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับต้องเดินให้เร็วกว่านี้ต้องกดดันให้หนักกว่านี้แหละครับ
ที่ของโยธินคือการเอาตัวรอดหน้าที่ของเพชรรุ่งเรืองคือต่อยนับต่อยน็อกให้ได้ครับอ่ะดูครับการเอาตัวรอดของโยธินครับล็อกไว้ความมุ่งมั่นยังคงมีอยู่แต่อาวุธมีหรือเปล่าครับโดนแข้งขวาไปทีหนึ่งครับ
ฉะนั้นทุกวินาทีครับทุกเสี้ยววินาทีมีโอกาสครับ
ถูกต้องครับและที่สำคัญครับดูครับโยธินเองก็ไม่ประมาทครับในขณะที่เพชรรุ่งเรืองเองยังคงมีความพยายามครับดูครับเชิญกับเขาได้ครับ อย่าลืมนะครับว่าเพชรรุ่งเรืองนี่คือแชมป์ปัจจุบันของเวทีมวยราชดำเนินนะครับ
โอ้โห
มองหาตัวช่วยครับ
โอ้โห
โอ้โหหมัดขวาแค่สี่ครับแต่ถ้าสองนับแบบเหมารวมก็ยังไม่พออยู่ดีเพราะฉะนั้นต้องน็อกอย่างเดียวครับ
โอ้ โหโดนเข้ามาอีกครับ โหแต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่อึดอัดเหลือเกินครับเอาครับเตะซ้ายครับเจอศอกโอ้โหจะค่อยๆเฉิดฉายแววออกมาเองครับ
ถูกต้องแล้วครับเนื่องจากผลงานที่พิสูจน์กันมากว่าห้าเดือนเศษครับ ราชดำเนินครับ นับถอยหลังแล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมๆกันเอาเจาะยางเข้าไปโยธิน โอ้โหเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทครับ จะเป็นของใคร
โยธิน เอฟ เอ Group